ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ เฮามาลงเป็นสามน้อยมัดรวมก่อนเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองของมื้อนี้ ค่ะสำหรับมื้อวานนี้ฮานอยเฮาก็เข้ารัวๆเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะ ค่ะเล่นหมึกมือบ่แม่นหยังเด้อค่ะพี่น้องมีแต่หมึกนะคะ อ่าน้ำขอบเล็บน้ำขอบหยังมีแต่สีหมึกเนาะค่ะ เฮ็ดตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ่นล่ะพี่น้องได้กินข้าวเช้าแล้วก็ว่างวนอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าถ้าว่างเว้นจากอ่าลงสูตรนี้แล้วเราก็ไปแกะสูตรนี้ไว้อ่าสามน้อยแกะทิ้งไว้อีกอย่างขี้หลายมื้อหนึ่งต้องได้หลายๆสูตร เพื่อว่าสูตรเบิ่งไปหลายๆมื้อถ้ามีสูตรหลุดเราก็จะเอาเข้าแทน แล้วก็ลาวพัฒนาเราก็จะคัดสูตรไว้ ถ้ามีสูตรหลุดเราก็จะเอาเข้าแทนจั่งซี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนำนะคะแอดก็ทยอยลงไปนำ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งรัฐบาลไทยเนาะลงสามน้อยก่อน อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพี่น้องมื้อนี้ก็ลมแห้งแห้งนะคะ ลมแห้งตั้งแต่ตื่นขึ้นแล้วค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้เป็นจั่งใดกันน้อนะคะ วันที่สอง ค่ะ โอ้ยฝันคักๆกะตีบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ ฝันคักๆกะไปตีแนวอื่นพู้นฝันว่า อ่ามีคนมาอุ้มเด็กน้อยไปหนีจากผู้หญิงคนแรกอุ้มไปห่อผ้าดีๆหลังจากนั้นก็แฟนเก่าเนาะพอเด็กน้อย มาอุ้มน้องไปคันฝันเห็นลาวมันจะติดหกทุกครั้งเลยค่ะพี่น้อง แต่บ่มักเลขหนึ่งหกหกหนึ่งก็ตีแต่หาหนึ่งมันตรงกับเลขคำนวณเฮานำเนาะค่ะ อ่ะก็เว้าอยู่ไปตักบาตรเอาบุญเฮียนน้องก็ว่าอยู่ อ่าซื้อเอาโลดผู้ใดอยากถูกหนึ่งหกกับหนึ่งห้าว่าซั่น เนาะค่ะ อ่าบ่มีหมานคือเก่าพี่น้องเอาไปว่ากันต่อเนาะค่ะ ค่ะเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้า ไม่รับประกันว่าจะมาตามนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบขอบพระคุณค่ะ <coughs> แนวทางมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สูตรได้เดินไปต่อ สูตรได้หลุดเอาออกทันทีเนาะค่ะ ตามนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่สองของเฮากับเขาอยู่สามรอบพุ่นเด้พี่น้องสามน้อยนะคะ เขารั่วๆอยู่ นะคะวันที่สอง เอาแอดคือบ่ลงให้เบิ่งเพิ่นเอาออกไปเลย ลืมข้าวเนาะว่ามันใบเก่า แต้มก่อนนะคะแต่มันเป็นใบเก่าเมื่อวานมื้อนี้เพิ่งวันที่สาม ค่ะเมื่อวานนี้นะคะผู้ใดเข้าแน่ นะคะต้องเอาใบ ติดสามรอบออกมาก่อนจังสิรู้จักเนาะค่ะ ติดสามรอบเมื่อวานแอดวางไว้ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะ กับเข่า อยู่สองรอบที่เลขศูนย์หกกับสองหายสองไปอยู่หลักร้อยนะคะสองไปอยู่ที่หลักร้อย นะคะ กับผลของเฮาออกเนาะค่ะผลออกที่รอบปกติ เจ็ดสี่แปด ของน้องตามีแต่สี่บ่มีแปดเนาะค่ะ มีแต่สี่ นะคะแล้วก็เข้าสี่ห้ารอบ V เนาะ นะคะ เข้าสี่ห้ารอบ V สี่มาอยู่สองรอบเนาะค่ะสี่แปดไม่มีน้องต้า นะคะ แล้วก็แปดศูนย์กับบ่มีเนาะค่ะ ไปที่ของแอดนะคะ ไปที่ของแอดแอดว่างไปหนึ่งกับแปด รอบแรกก็มาเลยที่สองแปดศูนย์สามเก้าแปดมารอบที่แรกรอบปกตินะคะพี่น้องรอบปกติเจ็ดสี่แปดแปดหนึ่งของเฮาเขาทั้งสี่แปดทั้งแปดหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวกลับหมดนะคะ ไปวีพี่ยังไปออกสิบของเฮาให้ศูนย์หนึ่งไว้ ก็เป็นตัวกลับอีกเนาะค่ะพี่น้องเขาเจาะได้อยู่สามรอบเมื่อวานเป็นตัวกลับทั้งสามรอบเลย ทั้งสี่แปดทั้งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะรอบปกติเฮาเข่าบนล่าง แต่ว่าเป็นตัวกลับทั้งบนและล่างแล้วก็ วี ไอ พี เป็นตัวกลับอีก เอาไปสู่กันต่อมือนี่เฮาสิจับเข่าบ่นะคะอันนี้สูตรนี้ก็เข้าที่ แปดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะค่ะ มือนี้นะคะ มือนี้สูตรนี้เฮาให้อยู่ที่ ศูนย์หกสองพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ศูนย์หกสองมือนี้สิมาให้เห็นบ่นะคะ แล้วก็ไปดูชุดเต็ม สองเซียน มือนี้อ่าสามรอบ ให้ศูนย์หกสอง ชุดเต็มของแอดได้สี่กับหามือนี้นะคะ จับใส่สี่ศูนย์สี่หกสี่สองได้บ่ได้ค่ะ ตกรอบพอดีนะคะ ตกรอบพอดีมือนี้เฮาบ่จับศูนย์พี่น้องระวังศูนย์ดีๆนะคะตกรอบศูนย์นี่เดินดีอยู่เด้ นะคะ สี่สองสี่เก้า ห้าสองห้าเก้า สามตัวหางเดียวสี่ห้าแปดตัดเหรียญได้ที่สี่แปดอีกเนี่ยค่ะเทียมันมานะคะ ของเฮาสามรอบเพื่อกันพิเศษปกติและ วี ไอ พี คาเทียสี่แปดมันมาพิเศษกับ V เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันสิมาให้บอมือนี้นะคะเด่นมันสิเดินให้ต่อบอ นะคะ เอาแคปเอาค่ะ นะคะไปเบิ้งของน้องต้า ของน้องต้าวันนี้วางที่แปดกับเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหนึ่ง สามตัวคือเก้าแปดสองนะคะ อย่าลืมจับแปดสองน้ำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ มันหมานเด้อน้องตาเมื่อวานนี่ก็เข้าอยู่ที่สี่หาอยู่นะคะ เข้าทุกมือน้องตาสาวนี่นะคะ เข้าทุกวัน เอาแคปเอาค่ะพี่น้องนะคะ ไปเบิ้งสูตรรอบเด่นรอบปกติมื้อนี้ขี้ฟ้าหลายหลายพี่น้อง แล้วก็ลมลมเนาะค่ะลมแห้งๆขี้ฟ้าหลายๆบ่รู้ว่าจะหนาวหรือจะฝนตกเนาะ อ่าน้อยหนึ่งเพิ่นเอาน้อยหนึ่งเพิ่นลมอยู่พี่น้องไปเบิ้งสูตรนี้นำกันเนาะเดินยาวๆเดินดีมาก อันนี้แทนใบเต็มคือใบที่สองนะคะ แทนใบเต็มคือใบที่สองอันนี้แบงค์คือว่ามีวันที่เพราะว่าแอดคัดจากใบนั้นมาลงนี่สองสูตรสองมือ ก็เลยมาเริ่มหนานี่อยู่ที่วันที่ยี่สิบสี่ก็เลยเขียนเอาซ้ำนี่ อันนี้คือใบที่สามนะคะ สำหรับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุด เดินมาตลอดเลยยังไม่หลุดนะคะก็ขอให้เดินต่อ สูตรที่สองเมื่อวานนี้ ชนกันที่เลขแปดก็มาที่สี่แปดและแปดหนึ่งวันนี้ชนกันที่เลขสี่นะคะ ไปดูสูตรที่สาม สูตรที่สามชนกันที่เลขหนึ่ง วันนี้ไปชนขามไปชนกับอีกสูตรหนึ่งยุบไกลๆผลที่เลขหนึ่ง ของเฮาชุดเต็มบ่ได้จับเลขหนึ่งเลยเนาะค่ะ ระวังดีๆนะคะพี่น้องจะวิ่นกันอยู่ในนี้เนาะ นะคะจะวิ่นกันอยู่ในนี้ ถามว่าเลขรอบปกติสิบศูนย์หนึ่งบ่ทันออกโดนแล้วดิค่ะ ถามว่าเปอร์เซ็นต์มาได้บ่แอด มันก็เป็นตำแหน่งที่งามคือกัน นะคะสำหรับสำหรับเลขศูนย์หนึ่งมื้อนี้รอบปกติ ก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้องอยู่ที่ดวงนะคะอยู่ที่ดวง เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แอดก็เว้าตามสูตรเนาะสี่หนึ่ง สี่สอง นะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าอยู่ในนี่ล่ะนะคะ อ่าส่วนเลขห้าก็มีสองสูตรเลขสี่ก็มีสองสูตรสองกับสองสูตรหนึ่งกับสองสูตรแต่ที่เราจับเลขสี่ก็คือไปเด่นอยู่ในเล่ม เด่นมากมื้อนี้คือเลขสี่พี่น้องมักใส่ตัวใดก็จับใส่นะคะ แต่อยู่ในนี่มันจับกันออกทุกมื้อ แต่มันก็มีที่สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ก็มีตัวเดียว ถ้าจับอะไรก็สี่สองสี่ห้านะคะถ้าสูตรบ่หลุดเนาะเอาแคปเอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพอกันคลิปหน้ามันหมานเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ